เกี่ยวกับเรื่องการเดินหรือการยืนเนี่ย ก็บอกว่า เข้าปฏิบัติใหม่ๆก็ค่อยๆช้าๆนั่งๆช้าๆเดินช้าๆอย่าให้ไว สติจะไม่ทันนะเนี่ย ควรจะปฏิบัติยังไงโยมตรงนี้
คือว่า ไอ้ให้ช้าหน่อยหนึ่งนะมันต้องช้าอยู่กว่ากฎธรรมดานะโยคะ แต่อีฉันบอกว่า ให้เดินคล้ายๆกับว่าเดินแก้เมื่อย
อ๋อ
นะคะให้เดินขนาดว่าเราเดินแก้เมื่อยอย่างนี้ไม่ใช่เดินไปธุระ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเดินไปธุระมันต้องเร่งใช่ไหมคะ
เป็นบอล
มันไปอิริยาบถนั่นไปด้วยอำนาจกิเลสความต้องการอย่างนี้ เร่งไป
เป็นบอล
เพราะงั้นก็บอกว่าให้เดินแก้เมื่อยเท่านั้นขณะที่เราเดินแก้เมื่อยคือเราไม่มีเรื่องอะไรที่จะจำเป็นจะต้องรีบร้อน
ตกลงว่าการจะปฏิบัติ อิริยาบถนี่ก็ ก่อนจะทำก็ค่อยๆอย่าให้ค่อยจนเกินไปหรืออย่าให้ช้าจนเกินไป
เจ้าค่ะ
แต่ว่าเดินหรือนั่ง
เจ้าค่ะ
ให้แปลกจากปกติไปนิดหนึ่ง
เจ้าค่ะ
คือให้ช้าลงหน่อยหนึ่ง
เจ้าค่ะคือว่าขนาดแก้เมื่อยแหละแก้ทุกข์ก็แหละ ไม่ใช่เดินเพื่อต้องการอะไร
อ๋อ แต่ว่าเดินอย่างสบายๆปกติธรรมดานี่แหละ
เจ้าค่ะ
เอาละโยมก็เป็นว่า ความเข้าใจของคนทั่วไปที่ว่า
เจ้าค่ะ
ก่อนจะเข้าปฏิบัติก็พยายาม
แล้วก่อนที่จะใช้อิริยาบถใหม่นะ
เดินผ่อน
โดยหลักก็จะต้องมีการพิจารณาอยู่แล้วนี่ค่ะ
เดินผ่อน
ต้องมีโยนิโสมนสิการ ซึ่งเป็นอาหารของปัญญา ถ้าหากโยนิโสมนสิการไม่ถูกต้องแล้ว ไม่มีเลยที่จะกันกิเลสได้ เพราะว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยผู้ปฏิบัติจะต้องมีโยนิโส
อืม
ต้องทำความเข้าใจทำอารมณ์ให้ถูกอย่าให้เป็นปัจจัยแก่กิเลส คือว่า ต้องมนสิการทำความเข้าใจไว้ทำความรู้สึกไว้ว่า จะ ใช้อิริยาบถใหม่แล้วแต่อะไรก็ตามเถอะนะคะแม้แต่จะเปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนท่าเปลี่ยนอะไรก็ตาม
เดินผ่อน
ก็ให้มนสิการให้รู้เหตุว่า เมื่อทุกข์เกิดขึ้นแล้วในรูปใดใช่ไหมคะ
เดินผ่อน
แล้วก็จะต้องแก้ทุกข์ต้องมนสิการว่าแก้ทุกข์
อ๋อไม่มีการมาแก้ทุกข์ด้วย
เท่านั้นเอง เนี่ยค่ะเท่านั้นแหละถ้าไปมนสิการว่าเพื่อจะให้เป็นสุขหรือเพื่อสบายอันนี้เป็นที่อาศัยของกิเลสทำมนสิการอย่างนี้แล้วทำความรู้สึกอย่างนี้แล้ววิปลาสก็เข้าอาศัย ความรู้สึกอันนั้นทุกคน จะต้องมนสิการอย่างนี้อยู่แล้วเช่นอย่างนั่งแล้วเมื่อจะลุกขึ้นเดินเนี่ยก็ต้องมนสิการแล้วนี่นะว่าเพื่อจะแก้ทุกข์
เดินผ่อน อ๋อ
ที่เกิดจากรูปนั่งนี่นะ คือแก้ทุกข์เท่านั้นไม่ได้จะเดินเพื่อเอาอะไรอยู่แล้ว
เราทราบไหมว่าทุกนี้เป็นธรรมชาติที่แก้ไม่ได้
ใครอ๋อแรกๆผู้ปฏิบัตินั่นแล้วค่ะ
เป็นพร
อ๋ออันนี้ต้องปฏิบัติได้เหตุผลที่แน่นอนแล้วปัญญาถึงจะอย่างเข้าถึง
อ๋อ อ๋อ
ที่แรกต้องอาศัยอย่างนี้ก่อนค่ะ
อ๋อพยายามแก้ทุกข์ไปก่อน
เดี๋ยวค่ะ อาศัยมนสิการให้หมดจนกระทั่งเห็นว่าอ๋อทุกเหล่านี้ทุกนี้ไม่มีอะไรนอกจากทุกไปมีอะไรทุกอิริยาบถ แต่ก่อนเราเข้าใจว่า เนี่ยเดินเป็นทุกข์นั่งสบายนั่งเป็นทุกข์นอนสบายนอนเป็นทุกข์ยืนสบายนี่เราเข้าใจอย่างนี้
อ๋อมัน
ไอ้ความสบายก็ติดตามไปที่เวลา
เป็นผลสุขสัญญา
เจ้าค่ะพอตอนหลังนี่ไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ตอนหลังนี่หมดเลยไม่มีเลย ที่อิริยาบถไหนจะเป็นสุขนะเมื่อพิจารณาไปอย่างนี้แล้วทีหลังก็เห็นว่าเป็นทุกข์ไปทั้งหมดเลย นี่แหละค่ะทีนี้เมื่อเห็นเป็นทุกข์แล้วอย่างนี้นะคะ เนี่ย แล้วจึงจะต่อไป ถึงว่าเข้าถึงว่าทุกข์นี่เป็นของจริงเป็นสัจจะ
อ๋อ
ทีนี้ก็ทุกข์ได้มาจากไหน นี่
อ๋อจะต้องหาปัจจัยต่อไป
เจ้าค่ะทุกข์เนี่ยมาจากไหน นี่แล้วถึงจะรู้ว่าอ๋อเพราะมีอะไรจึงมีทุกข์ เพราะมีนามมีรูปจึงมีทุกข์
เป็นครับ
อันนี้จึงจะเห็นโทษของนามรูปจริงๆเพราะงั้นจึงจะหมดเลยทีนี้ถ้ามีนามมีรูปขึ้นชื่อว่ามีความเกิดที่ไหนแล้วก็หมดแล้วใน31ภูมิเนี่ย รู้ไปหมดเลย ต้องมีทุกข์ทั้งนั้น
คราวนี้ตรงนี้มีอีกอันหนึ่งว่าที่เปลี่ยนอิริยาบถจากยืนไปนั่ง หรือว่าจากนั่งไปนอนอย่างเงี้ย เดิมทีก็มักจะเข้าใจว่าจากอิริยาบถเก่าไปสู่อิริยาบถใหม่เนี่ยจะเป็นความสุขขึ้น
นะคะ
ก็ให้มนสิการที่ใหม่ว่าเพื่อจะแก้ทุกข์ใช่ไหมโยม
เจ้าค่ะ
เพื่อจะแก้ทุกข์
คือไม่ต้องการอะไร
เป็นพร คือหมายความว่าใหม่ก็เป็นทุกข์
เจ้าค่ะ
เก่าก็เป็นทุกข์
เพื่อจะแก้ทุกข์จากเก่า
เป็นพร
แต่เท่านั้นเอง แล้วก็ ไม่มีความสำคัญว่าไอ้ใหม่นี่เป็นสุข
อ๋อ
เพราะต้องแก้นี่ค่ะไอ้การแก้นั่นแหละไอ้การแก้น่ะมันไม่ใช่เป็นความสุขอยู่แล้ว
เป็นพร คราวนี้นอกจากนี้แล้วควรจะมนสิการอย่างอื่นอีกไหมคือว่า เช่นมนสิการว่า อาการที่จะเคลื่อนจาก ยืนไปเดินอย่างเงี้ย ไม่ใช่เรา
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง ว่าเป็นแต่เพียงว่า
ถ้าเช่นนั้นก็ไม่ได้ปัจจุบัน
ก็ไม่ได้ปัจจุบันที่แล้ว
ไม่ได้ปัจจุบันอีกแล้ว นะคะ เพราะว่าก่อนที่ทีแรกมันเป็นเราอยู่ฝังอยู่ในสันดานใช่ไหมคะ
เป็นบอล
อันนี้มันเป็นเราอยู่เพื่อก่อนที่จะว่ารู้สึกถอนความรู้สึกว่าไม่เป็นเราเนี่ยต้องรู้สึกเป็นนามเป็นรูปซะก่อน
มันก็เลยไปสิโยมนะ
รู้สึกเป็นนามเป็นรูปก่อนเนี่ยค่ะพอรู้สึกเป็นนามเป็นรูปก่อนแล้วจึงจะเหลืออยู่ว่ามีแต่นามกับรูปไม่มีเราในนามรูป อันนั้นถึงจะอีกทีเพราะงั้น อย่าเพิ่งไปนึกซะก่อนว่าไม่ใช่เรา
อ๋อเป็นเพียงว่านึกว่าการเคลื่อนไหวต่างๆนี่ก็เป็นการแก้ทุกข์โดยตรง
เจ้าค่ะ
มนสิการเพียงแค่นั้น
เจ้าค่ะเอาแค่นั้น
สำหรับที่ว่าจะรู้ว่าการเดินการยืนไม่ใช่เราอันนี้ไปรู้ตอนหลัง
ต้องเป็นนามเป็นรูปซะก่อน
อ๋อต้องปรากฏซะก่อน
เจ้าค่ะ ต้องปรากฏเป็นนามเป็นรูปซะก่อนแล้วถึงจะไม่ใช่เราเพราะไอ้ความรู้สึกอย่างนี้ต้องเกิดขึ้นมาแทนไอ้ ที่ฝังอยู่ในสันดานว่าเป็นเรา
เป็นบอล
ซะก่อน อันนี้ไม่ต้องแล้วค่ะเขารู้เองแหละพอเขา
อ๋อ
เข้าไปเห็นแล้ว
ผมมัน
ไม่ใช่สิ่งนี้ต้องเป็นสิ่งนี้ซะก่อนแล้วถึงจะไม่ใช่สิ่งนี้
อ๋อพอมนสิการถูกไม่ช้าก็จะเห็นอย่างนั้น
เจ้าค่ะเจ้าค่ะถ้าไม่งั้นเราไปนึกเอาเอง ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
อ๋อ
มันก็ไม่ใช่เป็นภาวนา
แล้วคนนี้พูดถึงอิริยาบถเดินเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มักจะมีการสอนกันไปในแง่ต่างๆ
เจ้าค่ะ
เช่นว่าเวลาเท้าไหวไป ก็ให้กำหนดที่ส้นเท้าบ้าง หรือให้กำหนดเป็น6-5 ระยะบ้าง
เจ้าค่ะ
มีหลายแบบ หรือว่าเอาเท้าไหวไปบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กำหนดซ้ายทีขวาทีหนึ่ง
อันนี้ ก็ไม่ทราบว่าเหตุผลอะไรดิฉันก็ถามแล้วก็ไม่เห็นมีเหตุผลอะไร นอกจากว่าจะต้องการให้สงบเนี่ย
อ๋อ
เท่านั้นเองค่ะ
ถ้าที่
แล้วก็เวลาเดินก็เหมือนกันน่ะแล้วค่ะ
เป็นบอล
ก็งั้นแหละเดินก็ค่อยๆค่อยๆกลัวว่า จะ มันแรงมันจะไม่สงบอะไรอย่างเงี้ยสติจะไม่ตั้งมั่นอะไร ก็ที่เท่าที่ถามก็พอเห็นเป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะ เวลาเดินได้เหตุนี้เลยเจ้าค่ะ เพียงแต่เพียงรู้สึกว่าเราเดินกรรมฐานก็ไม่ได้นะเจ้าค่ะ
อ๋อ
เพราะงั้นถึงห้าม ไอ้เดินกรรมฐานนี่มันต้องเดินเพราะต้องการแล้ว
คือผิดกว่าธรรมดาแล้ว
ต้องการ เจ้าค่ะเนี่ยความรู้สึกนี่เดินกรรมฐานแล้วนี่นั่งกรรมฐานเนี่ยต้องขอผู้ปฏิบัติอย่าให้มีความรู้สึกอย่างนี้ เพราะว่าเวลาแรกเราได้อธิบายได้สอนไปแล้วว่าเวลาจะเปลี่ยนอิริยาบถนะเพื่อแก้ทุกข์นะ ทีนี้ถ้าไปเดินกรรมฐานมันไม่ใช่แก้ทุกข์มันจะเอาแล้ว
เห็นไหม อ๋อจะเอากรรมฐาน
แล้วค่ะ มันอยากจะเห็นอะไรนามรูปอยากจะเห็นเกิดดับอะไรแต่อะไรต่างๆนานา แต่นี่จิตมันก็ไม่ได้ปัจจุบัน ก็เป็นที่อาศัยของตัณหาด้วย
ทีนี้เวลาเดินเนี่ย เวลาย่างเท้าไปเนี่ย ถ้าจะให้ต้องด้วยเหตุผลแล้วจะกำหนดยังไงโยมลองว่าที่ตรงนี้
เวลาย่างเลยค่ะ
ใช่
ก็ไม่มียังไงก็กำหนดรู้ในรูปที่ก้าวไปเท่านั้นเอง ให้เพียงรู้ให้รู้ว่าเวลาเนี้ยเรากำลังกำหนด หรือเรากำลังดูรูปที่เก้ารูปเก้าอยู่หรือกำลังพิจารณารูปเก้าเท่านั้นเอง
เพราะบางคนก็ตีความหมายผิด ว่าที่ว่ารูปก้าวเนี่ย ก็เป็นร่างเท้าอย่างนั้นฮะ เป็นรูปร่างเท้าเนี่ยก้าวไปอย่างนั้นให้รู้ในการที่ท่าร่าง หรือว่าโครงของเท้าเนี่ย สะบัดไปหรือว่าไหวไป
ถ้า
เนี่ยบางคนก็ตีความไปอย่างนั้น
มันมากอย่างนั้นแล้วแล้วก็ความจริงอะ ไอ้ย่างอะไอ้รูปที่ย่างอะ มันไม่มีลำพังหรอก ใช่ไหมอะคะ
เป็นวัน
มันก็อาศัยกายอาศัยรูปปรมัตถ์นี่แหละ เนี่ยเป็นอาการของรูปปรมัตถ์ต่างๆแสดงอาการต่างๆเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ใช่แสดงเพียงเฉพาะตรงนั้นหรือตรงนี้อะไรต่ออะไร ต้องแสดงทั้งตัวเลย
ก็ขณะที่ก้าวไปแหละ
เจ้าค่ะ ที่ก้าวไปนั่นก็ จิตที่รูปที่เกิดจากจิตก็ต้องเกิดให้เหมาะสมกับก้าว ท่านจึงได้บอกว่า ก้าวไปแล้วน่ะ ว่ารูปก้าวเก่าไม่เหลือติดไปถึงรูปใหม่
อ๋อ
เห็นไหมคะย้อนลงก็ไม่เหลือเพราะอะไรรูปนั้นก็ปรุงใหม่ปัจจัยใหม่กันทั้งนั้นเลย
เป็น แต่ว่านี่พูดถึงความสืบเนื่องนะโยม
เนี่ยค่ะ
สืบเนื่องเลยระหว่างขึ้นระหว่างตรง ระหว่างลง
นะคะ
ระหว่างไปพวกเนี้ย
นะคะ
แต่ก็นี่ผู้ที่ใหม่ต่อกรรมฐานนะ
ไม่ต้องนะเจ้าค่ะ ไม่ต้องเลย ดิฉันไม่ให้สนใจเลยในอิริยาบถย่อยๆนะเจ้าค่ะ
เป็นวัน
ไม่ยังไม่ให้สนใจก่อน ขอให้สนใจในเรื่องอิริยาบถใหญ่ก่อน
อ๋อ
เพราะอิริยาบถใหญ่เนี่ยมีมากเชียวมีทุกลมหายใจเข้าออก มีมากทีเดียว
ยังเดินอย่างเงี้ย
แล้วค่ะทุกหายใจเข้าออกไม่มีเลยที่จะขาดอิริยาบถสี่ในสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่เคยมีขาดเลยมีทุกลมหายใจเข้าออกอยู่แล้วอิริยาบถย่อยเนี่ยยังน้อยนะเจ้าค่ะ
เป็นวัน
มีครั้งเป็นคราวอยู่ค่ะ
อ๋อ
อาจจะไม่มีก็ได้แล้วนั่งอยู่เฉยๆก็ได้นอนอยู่เฉยๆอะไรนี่นะคะ ก็ไม่อาจจะไม่มีได้
แต่อิริยาบถใหญ่นี่มีเป็นพื้น
ไม่ได้เลยนะ อิริยาบถใหญ่ก็รวมอิริยาบถย่อยเข้าไว้แล้ว นั่นเองเพราะงั้นดิฉันจึงบอกขอให้พิจารณาแต่เพียงอิริยาบถใหญ่เนี่ยให้ได้ดีก่อน เพราะอิริยาบถใดได้ดีแล้วจำได้ดีแล้วอิริยาบถย่อยน่ะไม่ต้องแล้วค่ะเพราะสติดีแล้ว ก็จะรู้เอง รู้ได้อย่างง่ายทีเดียวไม่ต้องไปทำตั้งอกตั้งใจอะไรแล้ว
ถ้ามันมีแง่งอนให้กำหนด
เจ้าค่ะมันมีอยู่แล้ว เมื่อเราได้ที่มากแล้วก็ไอ้น้อยๆนี่มันชั่วคราวมันจะยากอะไรไม่ยากหรอก แต่เดี๋ยวนี้เขาไปมุ่งสนใจในอิริยาบถย่อยกัน
อ๋อ
เวลายกเวลาอะไรมาอะไรเนาะเขาไปมุ่งตรงนั้นและไอ้ส่วนอิริยาบถใหญ่ก็เลยไม่ได้ความ
ใช่ใช่
ไม่ได้เหตุผลเลย และคิดดูค่ะอิริยาบถย่อยน่ะ มันก็ไม่มีทุกขเวทนา มันยกเพื่อแก้ทุกข์นี่จะเป็นทุกขเวทนาได้
ทำให้เพิ่มสุขมากขึ้น
เจ้าค่ะ ไม่มีทุกขเวทนามีเพียงแค่สังขารทุกข์เท่านั้นเอง แล้วก็ เนี่ยเห็นยากกว่า
ถ้าเห็นยากกว่าอิริยาบถใหญ่
เจ้าค่ะเห็นยากกว่าเพราะไม่มีทุกเวทนา
บางคนก็บอก
คนน่ะจะไปเห็นว่าคนพยาบาลเป็นทุกข์ มากกว่าคนเจ็บนี่ไม่มีเลย
เป็นพอ
มุ่งไปกงไปก็มุ่งไปก็ไปเยี่ยมคนเจ็บเห็นแต่คนเจ็บเท่านั้นแหละเป็นทุกข์ น้อยคนแล้วที่จะเห็นว่าคนพยาบาลเป็นทุกข์อ่ะ
ทีนี้ บางคนก็เข้าใจอย่างนี้โยม คือเข้าใจว่าอิริยาบถใหญ่เช่นนั่งนานๆอย่างเงี้ย
นะคะ
มันไม่มีแง่กำหนด
พุทโธ
หรือว่านั่งๆไปบางทีก็ซึมไปซะ ทีก็หลับไปซะบ้าง
ก็นั่นเป็นอันนี้ค่ะขาดสติสัมปชัญญะนะคะ เพราะอย่างนั้น จะต้องผู้ปฏิบัติต้องใช้ความสังเกตอีกนะ ความสำคัญที่สุดนะคะเมื่อเข้าใจดีแล้วที่อาจารย์แนะนำไปอะไรแต่อะไรนี้เข้าใจดีแล้ว
นั่น
แล้วเวลาไปทำงานน่ะ ก็ต้องเอาความเข้าใจนั้นไปทำด้วยนะคะ
แต่เมื่อทำไม่ถูก
และตัวต้องสังเกตว่า ตรงกันไหมงานที่ตัวทำเนี่ย กับที่อาจารย์แนะนำมา อันนี้ต้องคอยสังเกตอยู่เลย ทีนี้ไม่อย่างนั้นนี่ค่ะอาจารย์บอกแล้วก็กลับอยู่ที่อาจารย์นั่นน่ะกลับมาก็ไม่เอามา
อ๋อ
เอามาทำงานก็ไม่เอามาแล้วอย่างนี้พอถึงเวลาทำงานก็ทำไม่ถูกนั่นแหละบางทีก็นั่งนั่งนั่งไปก็เลยซึมไป คือไอ้ความรู้สึกตัวน่ะสัมปชัญญะน่ะไม่มีแล้ว
อ๋อ
ไม่มีแล้วหมดไปพอใจมัน นั่งนั่งขนักเข้ามันก็ชักซึมคล้ายๆกับว่า ไอ้สมาธิก็จะเข้ามาละว่างั้น ไอ้ง่วงก็จะเข้ามาอะไรกันอย่างเนี้ย
นี่สำคัญมาก
เนี่ยค่ะ
โดยมากนักปฏิบัติมักจะเอาชนะตรงนี้ไม่ได้
แล้วก็หลุดแล้วเวลานั้นน่ะซึมไปน่ะ ไอ้ที่ซึมเนี่ยขาดอะไร ขาดความรู้สึกตัวว่าเวลานี้ตัวน่ะพิจารณารูปอะไรไม่มีแล้วค่ะเวลานั้นไม่มีหลุดไปแล้ว
อ๋อ
ดูอยู่เฉยๆอย่างนั้นแหละ แล้วไม่รู้สึกว่าดูอะไรก็ยังไม่รู้เลย
อ๋อ
นี่เองค่ะทีนี้เมื่อทีนี้ตัวต้องคอยสังเกตพอสังเกตแล้วนะคะสังเกตแล้วว่าอ้าว ความรู้สึกนั้นหลุดไปแล้วใช่ไหมคะ ต้องกลับมาตั้งความรู้สึกใหม่อย่างนี้ต้องคอยสังเกตอย่างนี้ถ้าไม่งั้นก็หลุดไปเลยไปเลยไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ต้องคอยกลับมาต้องคอยกลับมาเพราะคนใหม่ๆนี่ ถ้าไม่สังเกตแล้ว ก็ ทำได้ดีไม่ได้หรอก ไม่สังเกตแล้วก็ทำได้บ้างไปเหมาะเข้าก็ดีแล้วค่ะ พอไม่เหมาะก็ไม่ดีอย่างเงี้ยไม่เหมาะก็ผิดไปพอเหมาะก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวต้องไม่ได้ทำความเข้าใจแน่นอนว่าที่ถูกนะต้องอย่างนี้ต้องรู้สึกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สังเกตไว้อย่างนั้น
เชิญพร
แต่นี่เมื่อมันหลุดไปก็เราจะได้รู้ว่าอ๋อเราหลุดไป จากการงานอันนั้นทำไม่ถูกอะไรอย่างนี้ก็จะต้องกลับมาตั้งที่ถูกได้ง่ายสะดวก อันความสังเกตนี่ไปอีฉันถือเป็นตัวศึกษาทีเดียว
อ๋อในที่นี้ท่านพูดถึงประชานาติว่ารู้ชัด
นี่ค่ะ เป็นตัวศึกษาทีเดียวล่ะความถ้าคนที่ไม่มีการสังเกตแล้วไม่ว่าทำอะไรฉันว่าดียากเหลือเกิน
นั่ง คราวนี้ก็เป็นที่น่า จะทำความเข้าใจตรงนี้นะโยมนะคือว่าเฉพาะอิริยาบถใหญ่คืออิริยาบถนั่ง
ฟัง
รู้สึกว่าการนั่งเนี่ยเป็นอิริยาบถที่ ปฏิบัติยากมาก เพราะว่า คน ที่สมัครจะปฏิบัติกันส่วนมาก มักจะบ่นว่าถ้านั่งนานๆไปแล้วมันมีอาการซึมใช่
ซึมจ้ะ
นี่อันหนึ่ง หรือไม่งั้นก็ไม่ทราบว่าจะกำหนดกันตรงแง่ไหน ไอ้นี่ก็มี
ก็นั่นอีฉันจึงได้ถามว่า เมื่อทีนี้พอให้นั่งไม่รู้ว่าจะดูที่ไหนนั่ง
ใช่โยมใช่
อีฉันจึงถามว่าเมื่อยังไม่เข้ากรรมฐานรู้ไหมว่านั่ง นะรู้
อ๋อ
ทำไมจะไม่รู้อ่ะ รู้นั่งตัวก็รู้นอนตัวก็รู้แต่พอให้เข้ากรรมฐานเลยไม่รู้ว่าจะกำหนดตรงไหนอย่างนี้ก็แปลกเหมือนกันคือเขาไปถือซะว่าไอ้กรรมฐานเนี่ยมันเป็นพิธีรีตองใช่ไหมคะจะต้องผิดกันกับ
ใช่
ที่ปกติ บอกว่าเหมือนกันรู้นั่งรู้นอนเนี่ยต้องบอกว่ารู้อย่างเดียวกันบางทีถามเวลานี้นั่งหรือนอน อ้าวนั่ง ทำไมรู้ว่านั่งรู้ที่ไหนอ่ะ ความจริงนะมันตั้งกายอยู่ในท่าไหนใช่ไหมคะเท่านั้นเองก็รู้อยู่ในท่านั้นเท่านั้นแหละก็รู้ว่านั่งนี่แต่ว่าบ่รู้อย่างเดียวกันแต่ว่าเมื่อเข้ากรรมฐานเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เรา ไอ้ความรู้ของเรานั่นน่ะ มันมีอัตตาเข้าไปอาศัยได้ว่าเรานั่ง
อ๋อ
อย่างนี้ค่ะแต่ว่าส่วนเวลาเข้ากรรมฐานแล้วเราก็ มนสิการถูกต้องไอ้อัตตาก็ไม่เข้าไปอาศัยเป็นรูป ไม่ใช่เป็นเรา นั่น
อ๋อเป็นรูปไม่ใช่เรา
ค่ะท่านี้ เรามนสิการผิดกันนิดเดียวตรงมนสิการเท่านั้นส่วนอิริยาบถเนี่ยธรรมดา
เมื่อกี้เห็นบอกว่า บอกให้มนสิการว่าเราแก้ทุกข์ไม่ใช่มนสิการ
เจ้าค่ะอ้าวงั้นสิค่ะไอ้นี่แก้ทุกข์มาทีหลังตอนจะเปลี่ยน
อ๋อ
ไอ้นั่นตอนกำหนด
ต้องเอาที่นั่งนะ
เนี่ยค่ะคือว่าเช่นอย่างเวลาเรานั่งเราก็จะต้องกำหนดพิจารณารูปนั่งใช่ไหมคะ
ใช่
เนี่ย ไอ้นั่นเวลาจะเปลี่ยนเนี่ยค่ะ เวลาจะเปลี่ยนจึงค่อยมนสิการอย่างนั้นเพื่อกันไม่ให้โลภะนี่มันเข้าไปอาศัย
อ๋อ
อิริยาบถใหม่
อ๋อ คราวนี้ วิธีที่กำหนดนั่งเนี่ย เวลาเขาจะเปลี่ยนจากนั่งไปเป็นลุกอะไรเงี้ย ระหว่างนี้เราต้องกำหนดยังไงโยมตรงเนี้ย
เปลี่ยนจากนั่งเป็นเดินนะ
เป็นลุกขึ้นเงี้ยลุกขึ้นยืนเนี่ย
อ๋อเรากำหนดอิริยาบถ ใหญ่เจ้าค่ะ นั่นไม่ให้ทำอิริยาบถย่อย คือประโยชน์มันอยู่ตรงนิดเดียว ยืนเท่านั้น
ใช่โยมใช่
เพราะว่าผู้ที่มีกิเลสหรือต้องการเวลานั้นต้องการจะยืนเนี่ย แล้วค่ะ
ใช่
ก็มุ่งไปในรูปยืนเท่านั้นไอ้รูประหว่างก้มๆอะไรอะไรเอี้ยงเอ็นนี่เขาไม่ได้มุ่งไปถึง
สำหรับยาบทใหญ่เนี่ย
เจ้าค่ะเขาไม่มุ่งไปถึงเลย
อ๋อ
จะนอนเขาก็มุ่งไปในรูปนอนเท่านั้นเอง
อ๋อ
เพราะงั้นไม่ต้อง ไปสนใจ เอาเฉพาะสี่อย่างเท่านั้นเองยืนแล้วนะคะ
ใช่ครับ
นั่งแล้วเดินแล้วถึงกำหนดบางทีก็มีอย่างนี้ก็มีนะคะ กำหนดน่ะ นั่ง ถามว่าเปลี่ยนอิริยาบถหรือเปล่าเปลี่ยนนั่งหรือเปล่า นั่ง เดินหรือเปล่าเดินเดินทำไมถามอย่างนี้นะคะเดินทำไมน่ะ เขาบอกว่าเขาเพื่อจะเดินดูรูป
อ๋อ
นี่ก็ผิดแล้ว ไอ้มนสิการผิดแล้วเดินดูรูปแปลว่ารูปยังไม่ได้รูปเดินยังไม่มีเลย
จะดูซะก่อน
เจ้าค่ะต้องการจะดูซะก่อนไม่ใช่ ต้องเดิน ต้องดูเดินไม่ใช่เดินดู นั่งดูก็ไม่ได้ต้องดูนั่ง
ให้นั่งปรากฏแล้วก็ดูนั่งที
เจ้าค่ะต้องเป็นอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นไม่ได้ปัจจุบัน แล้วเรื่องอะไรถึงจะไปดูรูปนั่งมันเรื่องอะไรกัน มันต้องมีอะไรหวังอยู่อันหนึ่งแล้ว ในรูปนั่งนั่นน่ะ
ใช่ใช่ นี่แปลว่าให้สภาวะความจริงปรากฏให้ดู
จะค่ะปรากฏขึ้นแล้วก็จะได้ไอ้ความต้องการเนี่ย เอาออก จะได้ขับออกไปแกก็ต้องมนสิการ อย่างเงี้ยเราก็มนสิการแล้วไอ้กิเลสก็ไม่เข้าอาศัยเมื่อกิเลสไม่เข้าอาศัยแล้ว ปัญญาเนี่ยจิตนั้นไม่มีฝ้าแล้วนะเจ้าค่ะเหมือนกระจกที่ไม่มีฝ้าถึงจะเห็นเงาในกระจกนั้นชัด
ใช่ไหม
อย่างนี้นี่สำคัญที่สุดเลย เราจะต้องกันอภิชฌาโทมนัสให้ห่างออกไปซะก่อน แล้วปัญญาถึงจะเกิดได้
อ๋อ พวกมนสิการมันเป็นอาหารของปัญญานะ
เจ้าค่ะต้องเป็นอาหารของปัญญาซะก่อน
แต่มากพวกปฏิบัติ เป็นนั่งเขาแล้วเราก็ มักจะบ่นว่าจิตไม่ค่อยอยู่กับที่
นั่นแหละอย่างนี้แล้วก็บ่นทุกคนเลยคือไปเข้าใจผิดได้ไหมอะคะไปเข้าใจว่าไอ้ตอนที่ไม่ได้กำหนดนั่นแหละผิด เปล่าไม่ใช่ผิดอะมันไม่ได้ทำงานในตรงนั้นอะ
อ๋อแต่ เอาจิตไปส่งไปที่อื่นซะ
เจ้าค่ะส่งไปที่อื่นจ้ะทีนี้คนไม่ได้ทำงานมันจะไปมีผิดมีถูกอะไร เวลาทำงานบอกเวลากำหนดสำคัญที่สุดถูกหรือไม่ถูกนี่ตรงนั้นแหละ ทำความรู้สึกถูกไหมมนสิการถูกไหมตอนทำงานแต่หากถึงจะมีผิดมีถูก
นักปฏิบัติบางคนแบบนี้ก็มี ขณะนั่งอยู่ ก็กำหนดอาการในท่านั่ง แต่ครั้นี้เกรงว่าทางตาจะแย่ง ก็พยายามหลับตาเสีย นั่งหลับตากลัวจะอารมณ์ทางตาจะมาแย่ง
เรียกว่า
อย่างนี้ สมควรจะหลับตาหรือลืมตาดีโยมเนี่ย เวลานั่ง
อันนี้แล้วแต่ตัวสะดวกนะคะอย่างอีชั้นเนี่ย ถ้าหลับตาแล้วเราก็ มันฟุ้ง
อ๋อเกิดปุ้ง
พอหลับตาแล้วมันไป ออกไปเที่ยวนอกๆเลยอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ถ้าลืมตาแล้วมันอยู่ มันช่วยลืมตานะไม่ใช่เราดูนะไม่ใช่เราดูรูปนั่งนะแต่ว่าเราลืมตาแล้วแต่ลืมไปเฉยๆอย่างนั้นแหละเราไม่ไปสนใจ เพื่อขณะนั้นไอ้ความพอใจไม่พอใจมันก็เกิดไม่ได้อยู่แล้วมันไม่สนใจแต่คล้ายๆก็มันไม่ให้ไป มันก็ช่วยให้เราจำอิริยาบถได้
คือความรู้สึกมันอยู่ที่นั่ง
แล้วค่ะ
อ๋อ
แต่บางคนอ่ะเขาลืมตาเขากำหนดไม่ได้อันนี้ก็แล้วแต่เราก็ไปว่าไม่ได้ตอนนี้
เขาก็ไม่ห้ามเหมือนกัน
แล้วค่ะไม่ห้าม
คราวนี้ที่คุณโยมบอกว่า เมื่อยังไม่เข้าปฏิบัติ ก็รู้สึกตัวว่านั่งเวลานั่ง
เจ้าค่ะ
คราวนี้พอมาปฏิบัติเขาแล้วก็ให้ทำตัวความรู้สึกอย่างนั้น
เจ้าค่ะให้รู้อย่างนั้นแหละแต่ว่าเปลี่ยนเป็นรูปนั่งเท่านั้นเอง
อ๋อไม่ใช่เรานั่ง
ไม่ใช่เรานั่ง คือเปลี่ยนถ่ายถอนไอ้อัตตสัญญาน่ะออกเสีย ให้เป็นรูปหรือเป็นนามไป อย่างนี้
คราวนี้ขณะที่นั่งอยู่นะโยมนะ
นะคะ
ขณะที่นั่งอยู่ เราก็กำหนดตามลักษณะที่บอกว่า นั่งนี่นะเป็นแต่เพียงว่าอาการรูปนั่ง
เจ้าค่ะ
นะโยมนะ
เจ้าค่ะ
และยังมีปัญหาเกิดขึ้นว่า จะไปดูนั่ง จะไปดูนั่งต้องนั่งซะก่อนแล้วจึงดูเนี่ย
เจ้าค่ะ
ก็กำลังนั่งอยู่นะโยม
อ้าวก็นั่งแล้วก็ดูสิค่ะเดี๋ยวนี้เขาจะลุกขึ้นเขานอนแล้วเขาลุกขึ้นนั่งเพื่อเขาจะดูรูปนั่ง
อ๋อรูปนั่งยังไม่ปรากฏ
ไม่ปรากฏแล้วก็ผิดเดียวค่ะ ก่อนจะเปลี่ยนอิริยาบถเราให้มานาสิการว่าเพื่ออะไรแก้ทุกข์อันนี้ไม่ใช่แก้ทุกข์นี่ จะเอาแล้วจะดูแล้ว
อ๋อ อนาคต
เนี่ยค่ะ
ที่จริง
บางแต่ทีนิดนิดหน่อยหน่อยนี่เลยค่ะ
ใช่ใช่
เหตุผลนิดนิดหน่อยเนี่ย เรามองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะแต่ว่าสำคัญประโยชน์นิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยทำประโยชน์ให้สำคัญเหมือนกัน แต่ว่าเรามากเรามองกันไม่ค่อยเห็น เราไปเห็นแต่อะไร ใหญ่ๆโตๆอะไรอย่างนั้นอ่ะ
คราวนี้มีการหนึ่งที่เกี่ยวกับขณะนั่งเพราะว่าท่านนั่งพูดกันเข้าใจแล้วก็ ไปอิริยาบถอื่นๆก็คงจะเข้าใจนะ
เจ้าค่ะอันเดียว มนสิการถูกแล้วก็อันไหนก็ใช้ได้เลยนะ
คือนักปฏิบัติบางท่าน เวลานั่งอยู่กำหนดรู้ในท่านั่ง แต่ก็มีจิตนี่ฟุ้งไปเป็นส่วนมาก
นะคะ
ถ้าความฟุ้งเกิดขึ้นเช่นนี้จะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรบ้าง
ก็เราก็ต้องรู้อยู่แล้วนะคะว่าไอ้การฟุ้งเนี่ย ถ้าจิตน่ะไม่หลุดจากอารมณ์ปัจจุบันไป เป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าไอ้ฟุ้งนี่มันเรื่องของฟุ้งน่ะคืออดีตอนาคตทั้งนั้นเอง
เริญพร
ไม่มีปัจจุบันเลย ถ้าพอปัจจุบันแล้วฟุ้งจะเกิดไม่ได้เลย นิวรณ์นี่เกิดไม่ได้เลยค่ะ เนี่ยนิวรณ์เกิดไม่ได้เลยนะปัจจุบันเนี่ยเกิดไม่ได้เลยปัจจุบันน่ะมันเรื่องไอ้อดีตไอ้นิวรณ์อดีตอนาคตทั้งนั้น
อ๋อ
เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะพอฟุ้งไป
เริญพร
เราก็รู้ว่าเราตกจากปัจจุบัน ให้กลับมาตั้งที่อารมณ์ปัจจุบันใหม่เท่านั้นเอง
อ๋อ
อีกอันหนึ่งอุปมามันกับคนถีบรถจักรยานเนี่ย
เริญพร
แรกๆถีบแล้วก็ต้องล้มเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่
คนใหม่ๆนะก็ต้องล้ม พอล้มแล้วก็ฉันก็ถามว่าล้มแล้วไม่มีวิธีอะไรนะที่จะแก้ล้มอ่ะ จึงนอกจากขึ้นมาถีบใหม่เท่านั้นเอง ตอนนี้พอชำนาญเท่าก็ไม่ล้มแล้วไม่ตก
เริญ
ไม่มีวิธีจะไปแก้ไม่ให้มันล้มทำยังไงเมื่อล้มลงไปแล้วน่ะไม่มีทางอื่นเลยล้มแล้วก็ขึ้นมาใหม่หัดไปอย่างนี้แหละ
อ๋อ
จนกระทั่งเข้าใจนี่ก็เหมือนกันผู้ปฏิบัติเนี่ยค่ะเมื่อมันหลุดไปแล้วใช่ไหมคะพอโป้งเกิดขึ้นก็ตัวก็ควรจะทำความเข้าใจว่านี่เพราะหลุดจากอารมณ์ปัจจุบัน เขากลับมากำหนดอารมณ์ปัจจุบันสมัยเท่านั้นเอง ฟุ้งก็หายไปไม่ต้อง
ถ้าขณะที่นั่งอยู่จะมาเห็นรูปทางตาหรือว่าเสียงจะดังมาก็ไม่ต้องสนใจ
ไม่ต้องเลยค่ะ
หรือว่ารับสักหน่อยหนึ่ง
ว่ารับก็ได้ไม่รับก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ปัจจัยของเขา แล้วแต่ว่าอารมณ์อะไรมันหนักถ้ามันดึงไปใช่ไหมคะ
เป็นพัน
มันดึงให้ตกไปในอารมณ์นั้นก็จะตามไปดูได้เพราะว่าเราจะดึงกลับมา มันก็อาจจะไม่มามันจะไปอยู่อย่างนี้อันนี้ก็แล้วแต่ความสังเกตของผู้ปฏิบัตินั่น
เป็นพัน อ๋อ
ต้องเข้าใจ